คุณกำลังฟัง One Minute History เรื่องจริงที่สั่นสะเทือนอดีต ประวัติศาสตร์ที่คุณต้องรู้ ย้อนไปเมื่อปี 1883 ที่เมืองเล็กๆ ในแคว้นเอมิเลีย โรมันยา ประเทศอิตาลี เด็กชายที่ชื่อเบนิโต อามิลตาเร อันเดรีย มุสโสลินี ได้ถือกำเนิด เขาเกิดในครอบครัวธรรมดา พ่อเป็นช่างตีเหล็กผู้เคร่งในแนวคิดสังคมนิยม ส่วนแม่เป็นครูผู้ศรัทธาในศาสนา คงไม่มีใครคาดคิดว่า เด็กชายหัวดื้อคนนี้จะเติบโตเป็นเผด็จการที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ยุโรป วัยเด็กของมุสโสลินีเต็มไปด้วยความร้อนแรง เขาเป็นนักเรียนที่มักก่อเรื่อง ทะเลาะวิวาท และถูกไล่ออกจากโรงเรียนหลายครั้ง แต่ก็เป็นคนที่ช่างพูดและดึงดูดผู้คนได้ด้วยถ้อยคำอันทรงพลัง เมื่อโตขึ้น เขาหันเข้าสู่เส้นทางการเมือง เริ่มจากการเป็นนักหนังสือพิมพ์สายสังคมนิยม ใช้ปลายปากกาโจมตีรัฐบาลและชนชั้นนำ แต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้น เขากลับพลิกขั้วหันหลังให้กับอุดมการณ์เดิม และเริ่มสร้างแนวคิดใหม่ที่เน้นความเข้มแข็งของชาติ ความศรัทธาในผู้นำ และการใช้ความรุนแรง ปี 1919 เขาก่อตั้งกลุ่มฟาชิดีคอมบัตติเมนโตหรือขบวนการฟาสซิสต์ รวบรวมทหารผ่านศึกและคนหนุ่มหัวร้อนแรง สวมเสื้อดำ เดินขบวนตามท้องถนน ใช้กำลังเข้าทำร้ายฝ่ายตรงข้าม เพื่อสร้างความหวาดกลัว จนกระทั่งปี 1922 ขบวนการฟาสซิสต์จัดการเดินขบวนสู่กรุงโรม นำผู้ติดตามนับหมื่นคนบุกเข้าเมืองหลวง รัฐบาลอิตาลีอ่อนแอไม่อาจต้านทาน กษัตริย์วิกเตอร์เอมมานูเอลที่ 3 จึงจำต้องแต่งตั้งมุสโสลินีเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือจุดเริ่มต้นของเผด็จการฟาสซิสต์ที่จะปกครองอิตาลีไปอีกกว่า 20 ปี และชื่อของเขากลายเป็น อิลดูเช่ หรือผู้นำสูงสุด One Minute History เสียงของอดีตที่ยังสะท้อนถึงวันนี้